ก็สวัสดีนะครับวันนี้ในการ Delta Review การรีวิว G B D สี่ขีดหนึ่ง ดี วาย Apocrypha Can Genesis จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เริ่มที่ใบแรกครับผม Draw Trigger นะผมข้าม ใบต่อมาครับผม Stand Trigger มี skill คือยัตโซบวก สามพัน ใบต่อมาผมคุคุริฮิเมะใบใหม่ครับผมติดสมบัติสวรรค์ skill คือยัตโซถ้า van เกรดสาม บวก สามพัน ถ้ามี G Zone ไงหน้าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ครับผม แล้วก็ยิวสามันนะผม ใบต่อมาผมเทพธิดาแห่งวายุโลกัน นินกัน skill มันคือ auto ความรักสวรรค์ช่อง vanguard rear guard นะผมเอียนึงคือ continue vanguard rear guard ถ้าไม่มีการเข้า soul ภายใน turn นี้ unit จะไม่สามารถโจมตี vanguard ได้ ยืนหมื่นนั่นเอง ใบต่อมาผมเทพธิดาแห่งการกั้น กั้นบึ้ง อิเลซิกัน skill มันคือ auto van rear ความรักสวรรค์ skill ต่อมาคือ active rear guard once per turn G break หนึ่ง soul blast สามเลือก rear guard ของคุณสองใบ stand ถ้า stand ใบนี้นำการ์ดจากใต้กองขึ้นมือ ใบต่อมาผม เฟจา skill มันคือ blast หนึ่งเมื่อลงช่อง rear ถ้า van เกรดสามหรือสูงกว่าติดชื่อสมบัติสวรรค์ คุณสามารถจ่ายคารุนจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดติดชื่อสมบัติสวรรค์สองใบจาก drop zone นำเข้า soul skill ต่อมาคือ auto rear guard G break สองเมื่อ van สมบัติสวรรค์โจมตี unit นี้จะได้บวกสามพัน นั่นเอง ใบต่อมาผม ขอข้ามชื่อนะครับ skill คือ เมื่อใบนี้ถูกทิ้งเป็นค่าข้อของการ stride ถ้าการ์ดที่ถูก stride มีชื่อสมบัติสวรรค์ unit ที่ถูกอ่า van จะได้บวกหนึ่งหมื่นนั่นเอง ใบต่อมาผมทิ้ง stride สมบัติสวรรค์ข้ามไป ใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์แห่งปัญญาแองเจลิก้า skill มันคือเมื่อลงช่องแวช่อง van เลือก normal unit ในชื่อจาก drop zone หนึ่งใบนำเข้า soul แล้วก็ ถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของมันคือ เอ้ยอีกต่อมาคือ auto vanguard เมื่อ G unit stride ทับติดชื่อสมบัติสวรรค์ คุณสามารถเปิด top สี่ใบนำหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบเข้า soul และที่เหลือลง drop ใบต่อมา อ่า สมบัติสวรรค์แห่งความนึกคิด เฮนิว skill ของมันคือเมื่อโจมตี unit จะบวก สองพัน จนจบ turn และก็นำเข้า soul skill ต่อมาคือ auto G break หนึ่ง เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลง drop zone จาก soul เลือกการ์ดที่มีชื่อสมบัติสวรรค์หนึ่งใบบวก สามพันจนจบ turn ใบต่อมา สมบัติสวรรค์แห่งการแผ่ แห่งแผ่นยัน Expel Angel skill มันคือ Active rear guard once per turn เลือก normal unit อ่าในชื่อที่แตกต่างกันจาก drop zone สามใบนำไปเรียงไว้ใต้กองนะครับผม ถ้า van ติดชื่อสมบัติสวรรค์ unit นี้บวก สามพัน ถ้าคุณมีการ์ดสมบัติสวรรค์ไงนั่นใน G Zone จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์แห่งน้ำค้างแข็งโยทุน skill คือ เมื่อลงช่อง guardian สามารถการ์ดให้สมบัติสวรรค์ได้ อีกอันนึงก็คือ auto จีเบกหนึ่งบายใบนี้ชอบหงาย เมื่ออ่าการ์ดใบนี้ถูกส่ง drop zone จาก soul ถ้า van คุณมีชื่อสมบัติสวรรค์ ในชื่อการ์ดคุณสามารถจ่ายความที่คุณจ่าย เลือกโยทุนจาก drop zone หนึ่งใบกลับขึ้นมือได้นั่นเอง ใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์แห่งอรุณรุ่ง Daylight Angel skill มันคือ blast หนึ่งนำเข้า soul แสดง top สามอ่านำหนึ่งใบเข้า soul ที่เหลือลง drop จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าเกิดการ์ดใบที่ถูกอ่าเข้า soul มีชื่อสมบัติสวรรค์นั่นเอง ใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์แห่งการบ่มเบนอ่าเบนนู skill คือเมื่อลง van หรือ rear เปิด top สองหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบลง drop ใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์แห่งบทกวีบลากิ skill มันคือ auto จีเบกหนึ่งเมื่อลง rear อ่าถ้า van เป็นสมบัติสวรรค์เลือกสมบัติสวรรค์จาก drop zone ไม่เกินสองใบนำเข้า soul เลือก van หนึ่งใบนะผมบวกสามพันจำนวนการ์ดที่เข้า soul นั่นเองใบต่อมาผม Dream Angel skill มันคือ auto ความรักสวรรค์จากช่อง rear guard แล้วก็ auto rear guard blast หนึ่ง rest การ์ดที่มีความสามารถความรักสวรรค์ในชื่อ ถ้า van มีความสามารถความรักสวรรค์จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใบต่อมาผม Twinkling Angel skill มันคือ auto ผู้เริ่มต้นอีกอันนึงคือ auto ความรักสวรรค์ในช่อง rear guard อีกอันนึงคือ auto once per turn เมื่อใบนี้ถูก rest ด้วยความสามารถของความรักสวรรค์สามารถ stand ใบนี้ได้ ใบนี้ขอไม่พูดชื่อนะผม skill คือ เมื่อลงช่อง guardian เลือกการ์ดสี่ใบจาก <coughs> สี่ใบเกรดแตกต่างกันนำเข้า soul ถ้าเข้าสองหรือมากกว่า บวกห้าพันถ้าเข้าสี่หรือมากกว่าบวกหมื่นใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งสภาพันสภาพันยูมิโนวา skill คือ soul blast สามติดชื่อสมบัติสวรรค์ เลือกการ์ดใน G zone หนึ่งใบที่มีชื่อเหมือนกันง่ายเดี๋ยวนะ เลือกอ่า soul blast สามติดชื่อสมบัติสวรรค์เลือกการ์ดที่คว่ำใน G zone ที่ชื่อเหมือนกันและหงายบวกหมื่นบวก drive skill ต่อมาคือ auto vanguard once per turn G break สาม soul blast หกทิ้งมือหนึ่งใบเมื่อโจมตีสามารถจ่ายความที่คุณจ่าย stand unit ทั้งหมดที่มีความสามารถความรักสวรรค์ unit นี้ได้ลบสามโชว์นิดนึง เรามี เอส พี จ้า
เย่งานขิง
ใบต่อมาผม สมบัติสวรรค์ขั้นสูงสุดแห่งดอกบัวบูสเปล skill มันคือ Active Vanguard once per turn นะ G zone หนึ่งใบ soul blast skill คือ soul blast กี่ใบก็ได้ ต่อจำนวนการ์ดที่ถูก soul blast unit เหล่านั้นจะได้บวก power สี่พัน แล้วก็ถ้า soul blast สามใบมากกว่า เลือกจั่วหรือหงาย dam ก็ได้ ใบต่อมาผม เทพธิดาแห่งความเมตตาเอียนนา skill มันคือ auto ความสวรรค์จากช่อง vanguard แล้วก็ active vanguard once per turn เลือก G Zone ที่ชื่อเหมือนกัน และหงาย soul charge สาม คู่แข่งเลือก <coughs> rear guard ตัวเองตามจำนวนการ์ดที่ถูก soul charge และ retire skill ต่อมาคือ Continue Vanguard G Break สาม rear guard จะบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดที่มีความสามารถความรักสวรรค์จากใน soul ครับผม
ว้าวเรียกว่ามานี่สมบัติสวรรค์เน้น
คือเทพนะสมบัติสวรรค์เนี่ย
ๆไม่มีของสายอามารุด้าเลยใช่ไหมฮะ
ความรักสวรรค์คืออามารูด้าครับผม
อือฮึ แต่มีแต่สมบัติเลย
อืม
เรียกว่าค่อนข้าง
ค่อนข้างดีอ่ะ
เอามาสนับสนุนอันนี้สายเก่าหรือเปล่าครับหรือไง
อ่าสายเก่าอาศัยตั้งแต่ภาค Limit Break ครับผม
ครับแต่เอามา
จากความจากข้อมูลที่เพื่อนผมให้มานะ
แต่เอามาแต่เอามาปัดฝุ่นใหม่ก็ค่อนข้างเก่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับเห็น
คนเขาฮือฮากันตรงมิเนอร์วาเนี่ยนะฮะ
โอเคครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ที่คลิปช่วงนี้อาจจะมาไม่เป็นเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราติดการเรียนนะครับ
เรียนเยอะนะฮะผมปวด
เรียนเยอะนะครับเราอยู่สายวิทย์ก็งานเยอะนะครับผมนะถ้าใครรู้กัน
ครับผม
นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มากันเลยก็กับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้การรีวิว จี บี ที
สิบสี่
สิบสี่ขีดหนึ่ง ดี วาย อพอกิฟ้าชอบไหมเอ่ยชอบและแชร์ subscribe ไม่ชอบ dislike นะครับแล้วเราก็มี Fanpage แล้วนะครับขึ้นมานะครับไปติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ